อ้าย เห็นมายืนถ่าอยู่หม้องนี้มาถ่าผู้ใดน้อ
อ้ายมาท่าผู้สาว
คันน้องมีเรื่องสิบอกอ้ายสิรับไหวบ่
มีเรื่องอิหยังเว้ามาเลย
เอาเอาไว้กินซะเด้อสิได้มีแฮงมายืนถ่าเพิ่น
ขอบใจหลายเด้อ
สาวลาวไต เพิ่นแต่งงานไปโดนแล้วละน้อง บ่มีไผบอกสันบ่เห็นอายมารอ คอยท่า ดูตอนได้อายจอบแนมยามใดเห็นยิ้มหน้าลาผู้สาวอุบลคนนอกสายตา แอบเป็นผู้ช่วยทำใจ กระโดดพอได้ที่คนเขาสาว่าอายห่างกันสาวลาวพลอยแต่งงาน ตั้งแต่มาบ้าน แล้วเดอายน้องคนขายก้อยเห็นอายมาคอยก็โทรกดไลน์ฟังเสียงสอดมาจากมือถืออายจากแม่นผู้ใด ตอบมา เพื่อดอกจำปายืนก็ซอก็รั้วกรงเหล็ก ที่ด่านตมช่องแม่เห็นตำรวจตมเขา ด่า อยากบอกแค่น้อง ว่าสาวลาวเพิ่นคงบ่มา เศรษฐีลาวตายพาเขาพาควันแล้วนะ เหตุใจสนอน้องว่าลืมแล้วไปว่ามีสาวคนไทย ผู้สาวลาวไตเพิ่นเขี่ยหัวใจไอ้นอกสเปค ยังมีผู้สาวช่องแม็กอีกคนอยู่เด้ ที่มองอายสาวเล่าลืมสู่มากินซอยจุร้านก้อยสาวไทย เปิด เอ็ม โอ ยู ลบห้อยแผลใจ แทนสาวลาวใต้ สิได้ บ่นอ